New Bike Day เรื่องดีๆจากโลกจักรยาน กับเอียว ศิวภาค เจียนวนาลี
ขอต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day ครับผมเอี่ยวศิวภาคครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องจักรยานกับการประท้วงนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าตอนช่วงที่ผมอัด New Bike Day หลายๆตอนเนี่ย สังคมไทยก็เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งและเกิดการประท้วงกันอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ตีคู่ขนานกันมา ทีนี้ ผมพยายาม รวบรวมข้อมูลแล้วก็ ทำมาเป็นเนื้อหาตอนนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูย้อนดูประวัติศาสตร์เนี่ย จักรยานกับการประท้วงเนี่ยอยู่คู่กันมาใกล้กว่าที่คุณคิดมากๆเลยนะฮะ ผมเริ่มจากข่าวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับก็คือว่า ในเว็บไซต์ bicycling.com นะครับเพิ่งลงข่าวแคมเปญหนึ่งของ คุณครูผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเลน่าทิเบเบ้นะครับเป็นเลน่านี่เป็นคนเอธิโอเปียโดยกำเนิดนะครับแล้วก็ อาศัยอยู่ในอเมริกานะครับเป็นคุณครูอยู่ที่รัฐมิชิแกนนะครับ ทำงานอยู่ที่ Michigan State University นะครับ ก็เลน่าเนี่ยจริงๆ ช่วงที่มีการประท้วง Black Lives Matter เนี่ย เธอก็มีส่วนร่วมเยอะมากนะครับแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เธอเกิดที่เอธิโอเปียแล้วก็มาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย มันเลยทำให้ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ Black Lives Matter เนี่ย อินมากๆฮะก็คือเป็นสิ่งที่ คนที่ย้ายถิ่นฐานมาที่อเมริกาเนี่ยจะรู้สึกอินมากเป็นพิเศษแล้วเพราะว่ามีประสบการณ์ร่วมกันหมดทุกคนนะเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตัวของตำรวจที่มีต่อชุมชน คนผิวสีหรือว่า เคยผ่านประสบการณ์การเหยียดผิวมาก่อนแทบจะทุกชุมชนเลยนะฮะ ทีนี้เลน่าเนี่ยก็ มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวพอดีเพราะว่าช่วงที่ เกิด เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการประท้วงเรื่องเกี่ยวกับ Black Lives Matter เนี่ยก็เป็นช่วงที่เธอ หยุดงานพอดีครับเป็นเหมือนช่วงซัมเมอร์พอดีครับก็ เธอก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะ raise awareness เรื่องของ ประเด็นเรื่องการเหยียดผิวขึ้นมาในอเมริกานะครับ ซึ่งสิ่งที่เธอทำเนี่ยก็คือเธอทำแคมเปญอันหนึ่งที่ ตัดสินใจที่จะปั่นจักรยานไปที่วอชิงตันดีซีฮะก็คือปั่นจากเมืองที่ตอนนั้นเมืองที่เธออยู่เนี่ยคือที่นิวยอร์กครับแล้วก็ปั่นจักรยานจากนิวยอร์กเนี่ยไล่ไปติดทีละเมืองทีละเมืองไปจนถึงที่วอชิงตันดีซีนะครับเพื่อจะ เหมือนเป็นการบอก raise awareness ว่าไอ้เรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเหยียดผิวเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอเมริกานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ทีนี้เหตุผลที่เธอใช้จักรยานเนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มจากว่าเธอต้องการที่จะเดินทางไปแสดงพลังหรือแสดงออกที่เป็นเหมือน ก็คือตรงที่วอชิงตันดีซีมันก็คือเมืองหลวงซึ่งมันมีสัญลักษณ์บางอย่างของ ความเป็นรัฐบาลอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็เธอคิดว่าวิธีการที่น่าจะเหมาะที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ที่มันจะทำให้เกิด การ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการประท้วงเนี่ยก็คือคิดว่าจะเดินทางด้วยจักรยานนะครับแคมเปญนี้ชื่อว่า Ride to DC นะครับก็จริงๆแล้วเกิดขึ้นไปแล้วนะครับเกิดขึ้นในช่วงวันที่22สิงหาถึง28สิงหาครับที่ผ่านมาก็คือจบทริปนี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปต่อผมอยากอธิบายเพิ่มนิดนึงก็คือว่า อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่ พอใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันแปลว่า เวลาที่มีเหตุการณ์เนี่ยมีเรื่องนึงเกิดขึ้นในสังคมเนี่ย ไม่ใช่ทุกเมืองที่จะรับรู้เท่ากันนะครับเพราะว่าเมืองแต่ละเมืองมันอยู่ห่างไกลแล้วก็แต่ละเมืองก็จะมี เอกลักษณ์ของตัวเองนะครับก็พูดง่ายคือเราลองนึกภาพเมืองไทยของเราครับสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมมติว่าเป็น ลำพูนสมมุตินะฮะถ้าเกิดเป็นเรื่องใน local ท้องถิ่นมากๆเนี่ยคนในจังหวัดสมุทรปราการก็อาจจะไม่ได้รับรู้ทั้งหมดนะครับคืออันนี้คือเป็นความต่างแบบ ในไทยเราแบบอย่างเข้าใจง่ายทีนี้ในอเมริกามันมากกว่านั้นเพราะว่าประเทศมันค่อนข้างใหญ่มากครับ แต่ว่ามันมีอยู่เรื่องนึงที่ทุกประเทศในอเมริกาเนี่ย สัมผัสตรงกันก็คือเรื่องของประเด็นเรื่องการเหยียดผิวเหยียดสีผิวนี่แหละฮะซึ่ง การประท้วงของเลน่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องการที่จะ บอกคนตามเมืองที่เธอปั่นจักรยานผ่านเนี่ยว่าเฮ้ยไอประเด็นเรื่องเหยียดผิวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกเมืองในทุกๆสังคมในอเมริกาครับซึ่งการเดินทางนี้มันก็เป็นการบอกสารนี้ว่าถ้าเกิดคุณไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ออกมาร่วมกับเราเถอะมาออกมาแสดงพลังเถอะว่าในเมืองที่คุณอยู่เนี่ยก็มีเรื่องนี้อยู่คุณก็เจอปัญหานี้อยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็จริงๆถ้าเกิดว่าเราลองไปย้อนดูพวก หนังสือหรือว่าภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องกับการเดินทางในอเมริกาเนี่ยก็จะพบว่าพอประเทศมันกว้างใหญ่มากๆเนี่ยมันก็จะมีประสบการณ์มากมายที่เกิดขึ้นระหว่างทางค่อนข้างเยอะมากครับอันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจ บริบทของการเดินทางในอเมริกาก่อนเพราะว่า เวลาที่เราเห็นว่ามันมีทริปหรือว่ามี journey อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ยคนอาจจะเข้าใจว่า จะเดินทางกันในประเทศทำไมมันดูไม่เห็นมีอะไรแต่จริงๆแล้วมันมีฮะเพราะว่า มันเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งที่มันทำให้คนในแต่ละเมืองเนี่ยเชื่อมโยงถึงกันแล้วก็รับรู้ข่าวสารในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ สื่อกระแสหลักหรือว่าเป็นสื่อออนไลน์นะครับ ทีนี้ ตัวทริปนี้เนี่ยก็บอกก่อนว่าระยะทางจากนิวยอร์กไปที่วอชิงตันดีซีเนี่ยถ้าคิดเป็นไมล์ก็มันจะประมาณ300ไมล์นะฮะถ้าคิดเป็น กิโลเมตรก็จะประมาณ400กว่ากิโลเมตรก็เกือบ500ครับ ตัวทริปนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นการเดินทางในอเมริกาเพื่อประท้วงใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วเรื่องของการประท้วงเนี่ย คือ ในช่วงที่เกิดการประท้วง Black Lives Matter เนี่ยจักรยานจริงๆแล้วมีส่วนมากนะฮะเพราะว่า มันมีหลายๆปัจจัยที่เกิดขึ้นก็คือตัวการประท้วงเนี่ย ถ้าเป็นภาพเป็นกระบวนการประท้วงปกติเราก็จะเห็นคนเดินใช่ไหมครับก็จะเป็นสิ่งที่เราพบเห็นทั่วๆไป แต่ว่าในช่วงที่เกิดการประท้วง Black Lives Matter เนี่ยอันนี้เลน่าก็บอกเองว่าตอนที่มีเหตุการณ์นี้เนี่ย ทุกขบวนที่เธอไปเข้าร่วมเนี่ยแทบจะไม่มีขบวนไหนเลยที่ไม่มีจักรยานอยู่ในนั้นนะฮะ ถามว่าทำไม ก็มันมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยครับถ้าเกิดว่าเราเจาะแค่เรื่อง Black Lives Matter ก่อนเนี่ยก็คือว่า ในการขี่จักรยานไปร่วมประท้วงเนี่ยอย่างแรกคือมันดีกว่ารถยนต์ตรงที่ว่าอย่างน้อยเราไม่ต้องจอดรถนะฮะก็คือมันสามารถไปเข้าร่วมด้วยได้แล้วก็ลองนึกภาพตามนะครับถ้าเกิดว่าเราปั่นจักรยานไปเนี่ย เวลาที่ประท้วงกันเนี่ยเขาเดินกันเดินกันหลายกิโลอยู่นะเดินค่อนข้างไกลซึ่งบางทีการเดินอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้ฮะแต่ว่าการใช้จักรยานเนี่ย มันสะดวกครับคือ นึกภาพตามถ้าสมมติว่าคุณต้องเดินแบบประมาณ3กิโลเพื่อ ประท้วงเดินรอบเมืองนะครับ3กิโลนี่ก็มันก็สำหรับการเดินก็ดูเหนื่อยเหมือนกันดูเมื่อยเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็น3กิโลตอนปั่นเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นฮะง่ายง่ายมาก อันนั้นก็เป็นเรื่องนึงที่ทำให้จักรยานมีบทบาททีนี้อีกข้อนึงก็คือว่า จริงๆแล้วจักรยานเนี่ยมันเป็นเหมือนเกราะป้องกันของคนของขบวนด้วยนะครับเพราะว่า ผมว่าตอนคือถ้าเกิดดูขบวนดูการประท้วงเนี่ยก็จะพบว่าพอมีจักรยานอยู่ในขบวนถ้าเกิดว่าคันหนึ่งไม่เท่าไหร่หรอกฮะแต่ถ้ามันมีสักประมาณ100คันอยู่ในขบวนเนี่ยมันจะเกิดเป็นเหมือนแบบเกราะป้องกันชั้นดีที่มันสามารถทำให้ ขบวนประท้วงเนี่ยดูเข้มแข็งดูแข็งแรงแล้วก็ดูได้รับการป้องกันสูงนะซึ่งจักรยานก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำอย่างนั้นได้นะฮะ ทีนี้ในด้านกลับกันเนี่ย ตอนช่วงที่มีการ ต้องบอกว่าการประท้วง Black Lives Matter เนี่ย คือตั้งใจทำให้เกิดการประท้วงแบบสันติแต่บางครั้งก็มีการปะทะกันนะครับซึ่งการปะทะกันเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการใช้จักรยานในการปะทะกันเนี่ยถามว่าทำยังไงก็คือว่า ก็ต้องบอกว่าตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจในอเมริกาเนี่ยหลายๆเมืองก็มีจักรยานใช้เหมือนกันเช่น ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบรนด์จักรยานที่ ขายจักรยานให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเช่น Fuji Trek หรือว่า Specialized นะซึ่งเป็นแบรนด์จักรยานใหญ่ๆในอเมริกาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอตำรวจก็มีจักรยานคนในขบวนก็มีจักรยานเนี่ยมันก็เหมือนเกิดการปะทะกันเหมือนลองนึกภาพตามเหมือนคือตำรวจก็จะเอาจักรยานเนี่ยพยายามเหมือนเอามาขึงนะครับเอามาพยายามดันผู้ชุมนุมให้ถอยออกไปครับโดยใช้จักรยานเป็นเหมือนตัวดัน ซึ่งไอการดันแบบนี้หรือภาพแบบนี้มันส่งผลค่อนข้างเยอะนะฮะในอุตสาหกรรมจักรยานเพราะว่า มันทำให้สื่อหรือว่าการรับรู้ของคนเนี่ยมองว่า จักรยานเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือหนึ่งที่ตำรวจเอามาใช้จัดการพวกเขาอะครับ มันเลยทำให้ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ Black Lives Matter เนี่ย ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับแบรนด์จักรยานโดยเฉพาะแบรนด์ที่ขายดีๆในอเมริกานะครับแทบจะทุกแบรนด์ ต้องออก statement หรือว่าออกมาเขียนข้อความอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแสดงออกว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา อยากออกมาแสดงจุดยืนว่า เขารู้สึกว่าเรื่อง สิทธิของผู้คนนั้นเป็นเรื่องสำคัญในสังคมนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบรนด์จักรยานที่เป็นแบรนด์ที่ขายจักรยานนั้นให้ตำรวจแล้วตำรวจก็เอาแบรนด์นั้นนะมาใช้จัดการกับผู้ชุมนุมนะครับอย่างเช่นฟูจิหรือว่าเทรคเนี่ยจะโดนเยอะเป็นพิเศษนะเพราะว่าก็ขายจักรยานให้ตำรวจค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้กลับมาหาเลน่า ก็ ไอตัวขบวน Ride to DC เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้น คือต้องบอกว่า Ride to DC เนี่ยเกิดขึ้นโดยที่เลน่าเองก็ไม่ใช่คนปั่นจักรยานแบบขาแรงมากๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องปั่นจักรยานในระยะจำเวลาไม่ได้ยาวเป็นเดือนแต่ว่าต้องปั่น ให้ได้ประมาณ400กว่ากิโลเลยก็เกือบ500เนี่ย มันก็ต้องจะมีการจัดการเกิดขึ้นก็ต้องมีการซ้อมก็ต้องมีใช้เวลาประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก่อนที่จะเริ่มทริปครับก็มีการซ้อมจักรยานกันก่อนมีการแบบจัดการกลุ่มเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นเริ่มมีเรื่องโควิดขึ้นมาแล้วก็พยายามจัดการให้มีการจัดกลุ่มเขาเรียกว่าเป็น pod นะครับก็คือมีการจัดกลุ่มกลุ่มละ10คนเนี่ยห่างกันเป็นกลุ่มๆไปเพื่อให้เกิดการเป็นการทำ social distance ระหว่างที่ปั่นจักรยานนะครับแล้วก็มีการกำหนดตัวกิจกรรมว่าวันนี้จะปั่นไปจุดไหนไปทำอะไรบ้างคือไม่ได้ปั่นผ่านอย่างเดียวฮะแต่ว่ามี activity บางอย่างหรือมี agenda บางอย่างด้วย เช่น เธอก็จัดสมมติว่ามีทริปนึงวันนึงก็จะ เดี๋ยววันนี้จะไปแวะตรงชุมชนนี้เพื่อประกาศว่าเนี่ยเราจะแสดงจุดยืนเรื่องนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะให้คนในชุมชนออกมาร่วมหรือว่าออกมาพูดด้วยนะครับ ทริปนี้ก็ประสบความสำเร็จดีครับเลน่าก็ไปถึงที่ ตัว DC ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็แยกย้ายนะครับคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัว กิจกรรมนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นกิจกรรมที่ raise awareness เพราะฉะนั้นพอไปถึงปุ๊บเนี่ยคือมันก็เหมือนเขาต้องการให้สังคมหรือทั้งในออนไลน์หรือว่าสื่อเนี่ยได้เห็นภาพว่าเนี่ย มันมีขบวนนี้เกิดขึ้นมันแสดงเป็นการ เหมือนชวนให้คนอยู่ในเมืองที่อาจจะไม่เคยออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยออกมาพูดว่าเฮ้ยเราไม่ได้เห็นด้วยกับรัฐบาลนะเรื่องนี้ครับซึ่งสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็จบไปซึ่งเลน่าเองก็ออกมาบอกตอนหลังว่าอยากจะให้เกิดทริปนี้แบบทุกๆปีนะครับ ทีนี้ผมอยากจะพูดในภาพรวมของ โลกนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับการประท้วงนะฮะก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นจักรยานกับการประท้วงนี่อยู่ใกล้กันมากกว่าที่คิดนะครับถามว่าใกล้กันยังไง ก็มันอาจจะเริ่มจากตัว ความมีอำนาจบนถนนของจักรยานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนใช้จักรยานก็จะรู้ดีว่าเราจะเป็นเหมือนชนกลุ่มน้อยในบนถนนโดยเฉพาะถนนที่เป็นที่ไม่ได้ทำที่ไม่ได้เป็นมิตรกับการเดินหรือการปั่นจักรยานมากแต่เป็นถนนที่เราใช้ร่วมกับ คนใช้รถยนต์นะครับซึ่ง การออกมาประท้วงในช่วงแรกๆของคนใช้จักรยานเนี่ยส่วนมากจะออกมาเพื่อต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองบนท้องถนนว่าเฮ้ยคนปั่นจักรยานนั้นก็ มีสิทธิ์บนถนนเท่าเทียมกับคนขับรถยนต์นะคุณไม่ควรที่จะปฏิบัติต่อเราแบบ เลือกปฏิบัติแบบนั้นนะฮะ มีอยู่คำคำหนึ่งซึ่งผมคิดว่าคนที่สนใจเรื่องเมืองหรือว่าเคย เข้าร่วมการปิดเมืองปั่นหรืออะไรเป็นกิจกรรมประมาณนี้ฮะก็น่าจะเคยได้ยินคือคำว่า critical mass นะครับ critical mass เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการประท้วงแบบหนึ่งนะครับ critical mass ถ้าเกิดอธิบายให้เข้าใจง่ายก็คือการปิดเมืองเพื่อ ชวนให้คนออกมาปั่นจักรยานบนถนนแบบเยอะๆเยอะๆครับซึ่ง critical mass เนี่ยจริงๆแล้วมัน อย่างที่บอกว่ามันเป็นการประท้วงมันเป็น political protest เลยฮะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของมัน ก็มีการสร้างสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วมีการพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 1970 นะครับที่สวีเดนแต่ว่าเกิดขึ้นจริงในช่วงปี 1992 ที่ซานฟรานซิสโกนะฮะ การประท้วงช่วงแรกๆของคนใช้จักรยานเป็นเพื่อสิทธิ์บนท้องถนนคือเป็นการออกมาบอกเรื่องนี้นะครับแล้วก็ Critical Mass ก็ถูกใช้ไปทั่วโลกเลยครับหลายๆที่คือหลายๆกิจกรรมบางทีไม่ได้ใช้คำว่า critical mass แต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งในนั้นอยู่ครับซึ่งบางเมืองก็ทำอย่าง aggressive ก็คือ ชวนให้คนออกมาปั่นจักรยานแบบปิดเมืองเลยแล้วก็ทำให้รถติดแบบติดเยอะๆไปเลยเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ย คุณคนขับรถยนต์นั้นควรจะต้องแบบรู้จักสิทธิของจักรยานมากก็ปิดเมืองปิดคือพูดง่ายๆคือไม่ได้แคร์ใครเลยนะกับอีกแบบนึงก็คือปิดแบบเป็นมิตรนะฮะคือมีตำรวจคอยโบกมีคนที่คอยจัดการการจราจรอันนั้นก็อาจจะ เหมือนประนีประนอมครับคือพยายามที่จะจัดกิจกรรมในแนวนี้แต่ว่าพยายามทำให้มันเข้าที่เข้าทางเป็นรูปเป็นรอยปฏิบัติตามกฎจราจรมากขึ้น ทีนี้กับตัวบทบาทของจักรยานเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการประท้วงเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันก็มีการพัฒนาขึ้นมาครับ ในช่วงประมาณสัก 5-6 ปีก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวเรื่องของอุบัติเหตุกับคนใช้จักรยานแต่บนท้องถนนมากขึ้นนะก็จะมีการประท้วงมานอนตายกับจักรยานเพื่อโชว์ว่าเฮ้ยคุณควรจะให้ความสำคัญกับคนใช้จักรยานมากขึ้น ส่วนตัวการประท้วงที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่อง การเหยียดผิวหรือว่าสิทธิต่างๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เรากำลังจะเห็น บทบาท ของจักรยานที่กำลังจะเปลี่ยนไปครับคือถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เวลาพูดถึงจักรยานกับประเด็นที่มันค่อนข้างหนักหรือประเด็นที่ค่อนข้างพูดถึงสังคมหรือ รัฐบาลหรือว่าเรื่องเมืองเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการ commute ก็คือการเดินทาง mobility ในเมืองจักรยานทำให้เมืองน่าอยู่ขึ้นได้อย่างไรครับเราจะพูดกันเรื่องนี้ แต่ว่าในเมื่อสังคมหรือทั่วโลกเนี่ย มีความขัดแย้งเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคนออกมาแสดงจุดยืนด้วยการประท้วงมากขึ้น จักรยานถูกใช้เป็นเครื่องมือหนึ่งในการออกมาประท้วงมากขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้บทบาทของจักรยานมันค่อยๆเปลี่ยนไปคือกลายเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนเครื่องมือหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้เห็นด้วยกับคุณเรื่องนี้เราจะออกปั่นจักรยานออกมาประท้วงกันนะครับ มันเป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นชิฟต์หนึ่งที่น่าสนใจในอุตสาหกรรมจักรยานแล้วก็ ผมเชื่อว่ามันมีผลกระทบค่อนข้างเป็น butterfly effect ก็คืออย่างแรกตัวแบรนด์จักรยานก็จะต้องมี statement ที่ชัดเจนนะครับถ้าเกิดว่าเราลองสำรวจดูดีๆอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่า ตอนนี้แทบทุกแบรนด์จักรยานจะต้อง เหมือน PC ครับก็คือ political correctness คือต้องออกมาแบบ บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมทำนั้นมันแสดงจุดยืนอย่างไรต้องระมัดระวังเรื่องนี้มากๆเพราะว่ามันมีผลนะฮะ แล้วก็เราน่าจะได้เห็นแคมเปญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจักรยานที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องความขัดแย้งในสังคมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ทั้งในอเมริกาเองหรือว่าทั้งในประเทศไทยเองครับในไทยเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูเหตุการณ์การประท้วงหรือการออกมาเดินขบวนหรือถ้ากิจกรรมทางการเมืองที่ผ่านมา ผมก็จะเห็นบางกลุ่มนะครับที่ใช้คำว่า Bike for Democracy เลยก็ออกมาเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องปกติฮะคือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีทำให้คนออกมาแสดงจุดยืนกันได้นะครับ บทบาทนี้จะทำให้โลกจักรยานเปลี่ยนไปยังไงผมคิดว่า ก็เป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปแต่ผมว่ามันก็เป็นพัฒนาการหนึ่งที่ น่าสนใจและในอีกแง่หนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนหันมามองจักรยานอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายหรือไม่ใช่แค่การ เดินทางจากจุด A ไปจุด B แต่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งในการแสดงความคิดเห็นว่าคุณไม่เห็นด้วยกับสังคมในเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม New Bike Day ครับสวัสดีครับ